สวัสดีค่ะ Nissan Big M นะคะ 2.5 เกียร์ธรรมดา ปี 97 จอโค้งนะคะทุกท่าน คันนี้ 79,000 บาท เครื่องดีเซลฝาแดง 2,500 CC ค่ะ ไม่เขกไม่พ่นนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยเป็น power แท้โรงงานนะคะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลล้วนๆเลยค่ะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ ภายในตามอายุนะคะ คัสซีสวยๆทั้งเส้นไม่ผุไม่ดามนะคะทุกท่าน รอนกระบะก็สวยๆเดิมๆค่ะ ตัวรถได้เดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่มีรอยผุค่ะทุกท่าน 79,000 บาท เป็นเจ้าของจับจองไปใช้งานกันได้เลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ นิ่มๆไม่กระตุกนะคะทุกท่าน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งได้เป็นร้อยนะคะทุกท่าน แช่ยาวๆสบายๆเลยค่ะ ขับขี่ใช้งานกันอึดถึกทนแน่นอนนะคะทุกท่าน สภาพพร้อมใช้ค่ะ สีสันทั้งคันก็ตามรูปเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกจุด เอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ 79,000 บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อดูรถทดลองขับได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ โทรติดต่อผู้ขายนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ ทุกท่านแนะนำให้ไปทดลองขับขี่ด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ Nissan Big M ค่ะ สภาพตามในรูปนะคะ ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันก่อน ถ้าถูกใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรง แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้คลิปนี้นะคะ พร้อมกับช่องทางการติดต่อด้วยนะคะทุกท่านสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ